สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ หลังจากที่ถ่ายทำไปวันนั้นวันที่ 24 นะครับ ที่มีไข่ลูกออสเข้ามาในบ่อนะครับ วันนี้เป็นวันที่2วันผ่านไปนะครับ ก็จะเห็นว่าลูกออสกำลังตัวเริ่มโตนะครับ เป็นตัวแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาเป็นตัวแล้ว ก็อีกประมาณสัก2วันเราก็จะทำการย้ายนะครับ นี่ จะเห็นว่าเยอะนะครับ เยอะมาก อันนี้คือลูกออสที่เขาเกิดใหม่นะครับ ได้2วัน จะว่าไปแล้วก็คือเข้าวันที่3นะครับ ประมาณไม่ถึง100ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ นี่จะเยอะมากนี่ครับเดี๋ยวก็รออีกสักวัน2วันนะครับ เราจะทำการย้ายออกจากบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ตรงนี้ ตัวเล็กมาก ตอนนี้ยังเล็กเล็กกว่าหัวไม้ขีดนะฮะ จะเป็นฝอยอย่างนี้นะครับ ก็จะมีทุกที่เลย ตรงนี้ ก็จะเห็นตัวเขาเล็กเต็มไปหมดในพื้นน้ำนะครับ ในพื้นน้ำตัวนี้จะเล็กมาก ก็ตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยถ้าเราจะย้ายนะครับ ต้องรออีกสักระยะหนึ่งวันสองวันนะครับ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้อีกนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์ได้อย่างนี้นะครับ จริงๆจะเหมือนกับลูกน้ำเลยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้จะเป็นลูกออสครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่จะต้องการเพาะขยาย เขียดอีโม่นะครับ คือวิธีของการแก้ปัญหาว่า ไม่ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กินลูกเขียดนะครับ เราก็สร้าง บ่อขึ้นมา โดยที่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ในนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาไข่ ตอนเย็นแล้วก็จะสปริงเกอร์น้ำนะครับหรือฉีดน้ำให้พื้นเปียก แฉะมากๆนะครับ แล้วก็จะไข่ลงในบ่อที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้เขา ให้ไข่เจริญเติบโตเป็น ลูกออส เล็กๆนะครับที่เราสามารถที่จะ ย้ายเข้าได้ ไปบ่อ ที่เป็นอนุบาลลูกออสนะครับ ก็จะทำอย่างนี้นะครับ วันนี้เราจะไม่ฉีดน้ำในพื้นที่ ปล่อยให้แห้งอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เรายังไม่ต้องการให้เขาไข่ นะครับมันจะ ทำให้ เสียหายมาไข่ อยู่ในบ่อลูกออสที่เรา ที่เป็นตัวเล็กๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะทำได้ประมาณสัก สัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับที่เราสามารถจะเพาะได้อย่างนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับหรือ เราก็ใช้น้ำใส่ไว้เป็นแบบนี้นะครับในกระบะนี่ เขาก็จะมาไข่ นะครับเมื่อสักครู่ก็ได้ทำการย้ายไป1กระบะแล้ว เพราะว่าแบบนี้เราจะย้ายง่ายนะครับแต่แบบนี้เราต้องใช้ตักลูกออสออกไป แต่ต้องรอให้เขาแข็งแรงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับลูกพ่อแม่พันธุ์เราก็จะอยู่ใน กระเบื้องหรือในที่เราปิดไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาอยู่ เยอะมากโอเค อย่างนี้นะครับ เราก็จะให้เขาอยู่แบบนี้ ถ้าเราต้องการให้เขาไข่เราก็จะฉีดน้ำที่พื้นให้เปียกเลยนะครับ ก็มีหลายท่านที่ถามว่าให้อาหารอะไรก็คือ ลูกออสนี่ก็คือจะให้ ขี้วัวนะครับ อันนี้ก็คือก้อนขี้วัว อันนี้ฮะนี่คือก้อนขี้วัวนะครับ เขาก็จะมากินขี้วัวตรงนี้ ขี้วัวแห้งนะครับ อาหารลูกออสเราไม่ต้องไปให้อาหารพวก อย่างเช่น ไข่แดงอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะครับจะทำให้น้ำเสีย อย่างเดียวเลยก็คือขี้วัว นี่ครับอย่างนี้ฮะ ใบไม้แห้งนะครับ ใบไม้แห้งแล้วก็พวกเถาผักบุ้งอย่างเงี้ยนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับอาหารลูกออสนะครับ แต่สำหรับอาหารพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขียดก็คือใช้วิธี ติดไฟล่อแมลงนะอันนั้นจะเป็นไฟล่อแมลงหลอดสีม่วง แล้วก็หลอดนีออนหลอดตุ้มสีขาวเนี่ยก็เพียงพอจะมีแมลงเล็กๆพวกเพี้ยพวกอะไร นะครับก็จะมาทุกคืนนะครับให้เป็นอาหารของ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขียดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแนวทาง ไว้เพียงแค่นี้นะครับ นี่คือการ เตรียมย้าย ลูกออสนะครับ นี่จะมา ถ่ายให้ดูว่าเขาเยอะ เยอะจริงๆนะครับนะ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวตอนย้ายเราก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งครับ อย่างนี้เป็นในปริมาณเยอะมาก นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าเดี๋ยวเราย้าย ลูกออสเมื่อไหร่ก็จะทำคลิป คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ